สรุปคือมาเรียนที่นี่เหรอครับ พี่ฟ้าก็นึกว่าจะมาเที่ยวซะอีกเพราะว่าอีกตั้งสองเดือนกว่าจะเปิดเทอมนะ
อยากลองมาใช้ชีวิตดูอะครับ ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับตัวเลย
นี่คิดยังไงเนี่ยมาเรียนคนเดียวไกลขนาดนี้ครับฝุ่น
ก็อยากลองมาเรียนดูอะครับ
เรียนคณะอะไรเหรอครับ
สัตวแพทย์ครับ
พี่ฟ้านึกว่าฝุ่นจะไม่ชอบทางนี้ซะอีก
เปล่าหรอกครับ ก็พอชอบอยู่นะครับ แล้วพี่ฟ้าเรียนแพทย์เหรอครับ
ใช่ครับขอบคุณครับนี่พี่ฟ้านึกว่าจะไม่ได้เจอฝุ่นอีกแล้วนะครับเนี่ย
นั่นสินะครับ
เออเรานี่มาเรียนคนเดียวเหรอครับมีเพื่อนมาเรียนด้วยไหม
มาคนเดียวเลย
เหรอครับเก่งจังฝุ่นดูไม่ค่อยเปลี่ยนไปเลยนะครับยังดูเหมือนเดิมเลยคิดถึงสมัยเด็กจังเลยนะครับสมัยก่อนน่ะเราอยู่ด้วยกันตลอดเลยกับฝันก็ด้วยเออแล้วคุณอาเป็นไงบ้างครับตั้งแต่พี่ฟ้าย้ายออกมาก็ไม่ได้ข่าวคราวเลย
พ่อสบายดีครับ
อืม
ส่วนแม่ฝุ่น ผมไม่รู้เลยว่าแม่เป็นยังไง
ยังไงล่ะครับ
พ่อกับแม่เลิกกันนะครับ แล้วแม่ก็ย้ายออกไปเลย
เสียใจด้วยนะครับฝุ่นฝุ่นโอเคไหมแล้วฝันเป็นไงบ้าง
ฝันสบายดีครับ